ครับสวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับช่อง U สิบ อุเทนฟาร์มอเมริกันบราห์มันนะครับวันนี้ผมก็จะพาทุกท่านมาชมบรรยากาศนะครับการประกวดโคบราห์มันพันธุ์แท้นะครับอยู่ที่ มหาวิทยาลัยมทสนะครับ
กดครับอาจารย์ชื่อ พี เจ เค อาคา เอส อาร์ นครสวรรค์กลุ่มบามันปากน้ำโพผู้จูงหมายเลขสิบสี่ครับ
ครับตอนนี้ก็กรรมการให้ เดินนะครับเดิน เพื่อดู
เข้าสู่การ
ลักษณะ การ
ประกวดโคบามันพันธุ์แท้นี่ขนาดว่าเป็นสีเทานะครับบรรยากาศในท่านใดที่สนใจได้ยินเสียงนี้แล้วก็เชิญชวนได้เลยนะครับ
เดินนะครับการรับน้ำหนัก ของโคนะครับ ตอนนี้ก็ยังเดินประกวดรุ่นครับอยู่นะครับ มาเราลุ้นกันนะครับว่า โคตัวไหนนะครับที่จะได้อันดับหนึ่งสองสามกันนะครับ อันนี้กรรมการคัดออกตอนนี้เหลืออยู่แค่สองตัวนะครับกำลังพิจารณาอยู่ ตัวหนึ่งคือ เอส ที ซี สามสิบ แล้วก็ เอส อาร์ ห้าสิบห้า นะครับ มารอลุ้นกัน
รวดเร็วกระชับฉับไวตรงประเด็น
อ้าวโอเคเป็น เอสอาร์
ทีซีหนองสลายครับ
ห้าสิบห้านะครับ อ้าว โอเคเป็น
Just a really unique,
เอส ทีซี เป็น เอส ทีซี
elegant,
นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ
ultra feminine female.
เอส ทีซี สามสิบ นะครับ
Maybe a bit larger than what I'm accustomed to, but I think with time she's just gonna get better and better.
อ่าในรุ่นนี้นะครับ นี่ เป็นอันดับสอง นะครับ ในคลาสนะครับ
ครับสำหรับที่หนึ่งในรุ่นนี้ท่านบอกว่าค่อนข้างที่จะพิเศษมากๆนะในทัศนะของท่านครับซึ่งท่านประทับใจมากๆนะครับในเรื่องของความสมบูรณ์นะครับ
เอสอาร์ห้าสิบห้า นะครับอันนี้อันดับหนึ่งคือเอสทีซี
สามารถเตรียมความพร้อมในการลงสนามออกมาออกมาให้โคนะครับ มีความสมบูรณ์นะครับ มีการแสดงถึงลักษณะนะครับของมัดกล้ามเนื้อนะออกมาได้อย่างชัดเจนนะครับ
I love her foot size. I love how correct she stands on all four corners.
ครับท่านประทับใจนะครับขนาดกีบเท้านะครับ การยืนทิ้งน้ำหนักนะครับบนขาทั้งสี่ข้างออกมาได้อย่างดีมากนะครับ
Size.
ครับที่สองนะครับจริงแล้วท่านประทับใจมากๆในแง่ของนะครับขนาดโครงสร้างของเขานะครับ
I think whenever you analyze her against the female in first and whenever you step in behind her, she just doesn't have the true solid width of base and power that the first place female has.
ครับแต่เมื่อนะครับเปรียบเทียบนะครับการระหว่างตัวนี้กับที่หนึ่งนะครับ เมื่อมองจากด้านหลังนะครับ ตัวนี้นะครับที่สองยังเสียเปรียบในแง่ของทัศน์การยืนความหนาความกว้างนะครับ
An extremely
นะครับความถูกต้องความแข็งแรงของโครงสร้างนะครับ ที่ดีมากๆนะครับ แนวหลังที่ดีมากๆนะครับ
I love their bone. I love their pigmentation. Females that have a lot of true muscle and that, that are very complete. I just like has a bit better angle to her shoulder and how she puts her front feet down.
ครับเอ่อเอ่อที่สี่นะครับอ่าท่านก็นะครับบอกว่าอ่าโคตัวนี้นะครับอยากจะให้ปรับแค่โรงเรียนขององศาของ
อาร์ สามสิบ จาก เอส ซี ซี หนองสลายจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับรองชนะเลิศก็คือผู้จูงหมายเลขสิบสามครับ
เก้าถึงสิบเดือนได้ เอส ซีทีสามศูนย์
มิส เอสอาร์ห้าสิบห้า
นะครับ
จาก เอส อาร์ฟาร์มจังหวัดนครโตก็ไปอีกหน่อยนะครับ
ของสลายนะครับ
คือรุ่นอายุ
อ่ามาดู S นะครับจาก ไอ ดีไนน์ Land นะครับ
เจ็ดเดือนครับ ครับที่เข้าสู่สนามนะครับได้แก่ผู้จูงหมายเลข
อ่าน้อง S นะครับ ตอนนี้เข้ามาแล้ว
ยี่สิบโคชื่อมิส ไอ ดี ไนน์ ศูนย์สามศูนย์ ฟินเซตฟินลี
อันนี้ก็กลุ่มปากน้ำโพนะครับ
ลีโอนอร์ ไอ ดีไนน์
บี ซีซีฟาร์มนะครับลงมาแล้วแล้วก็ดี
แลนด์จังหวัดนครราชสีมาผู้จูงหมายเลข
จี Land นะครับ
ยี่สิบเอ็ด ครับโคชื่อมิส เอ เอ็ม ลิซ่า ศูนย์หนึ่งสองเอเมนฟาร์มจังหวัดนครศรีธรรมราชฝึกและส่งประกวด
อ่า อันนี้รุ่นโตขึ้นมาหน่อยนะครับ ไอ ดี ไนน์ ศูนย์สามศูนย์ นะครับตอนนี้ กำลังเดิน ลงสนามนะครับ นี้คณะกรรมการท่านก็คัดเลือก โคเหลือแค่สามตัวนะครับรอลุ้นกันต่อไป นะครับ
Starts this class. I love how correct she is in her lines, how straight she is over her top line. Nice. She stands really correct on her feet and legs.
ครับรวมถึงลักษณะความสมดุลของโครงสร้างนะครับโคตัวนี้สามารถที่จะยืนทิ้งน้ำหนักตัวบนขานะครับทั้งสี่ข้างได้อย่างสมดุลนะครับ
You know, I really like how attractive and how elegant the female is in second place.
ครับสำหรับที่สองนะครับจริงๆแล้วท่านบอกว่านะครับโคตัวนี้นะครับดึงดูดสายตาท่านมากๆนะครับ
She's got more angle to her shoulder and she's longer and extended through her front end.
ครับจริงแล้วแนวส่วนหน้าของโคตัวนี้นะครับการตั้งของแนวลำคอเนี่ยนะครับแสดงออกมาได้ค่อนข้างดีกว่านะ ครับ
I like her hide as well.
ครับรวมถึงนะครับสีนะครับอยากจะให้ลักษณะของสีนะครับมีความเป็นโคสีเทามากกว่านี้ครับผม
Really
ตัวแรกนะครับ เค อาร์ สองสอง นะครับ อ่า ตอนนี้ไปละนะครับ อันนี้ผู้จูงหมายเลขยี่สิบแปดนะครับ อ่า อันนี้ก็ เจ เอส นะครับ จาก เจ เอส หมายเลขยี่สิบเก้านะครับ อันนี้จากค่าย ดี จี นะครับ จาก ดี จี Farm นะครับ อันนี้ โชว์แมนชิพตัวเล็กนะครับสามสิบเบอร์สามสิบเอ็ดนะครับ อันนี้คุณนุ้ย กำลังจูงไปนะครับโคหมายเลขของอะไรไม่รู้จำไม่ได้นะครับ ต้องดูอีกฝั่งนะครับ
ที่แยกเทาแดงเลยนะครับ
ครับผม
อันนี้พิธีกรก็พูดถึงเรื่องของ
ก็
ลักษณะเด่นประจำพันธุ์นะครับเรื่องของสี
เป็นรายละเอียดปลีกย่อยเล็กๆน้อยๆนะครับที่
นะครับสำหรับอเมริกาเขาจะ
ผู้บรรยายฝ่ายการต่างประเทศเราจะสอดแทรกให้
เน้นในเรื่องของลักษณะ พันธุ์นะครับ ถ้าเทากับแดงก็แยกให้ชัดเจนนะครับ
ท่านผู้ชมได้รับทราบเป็นความรู้นะครับว่าปัจจุบันนั้นทางสหรัฐอเมริกาการแก้ไขกฎกติกาหรือการประกวดแบ่งรุ่นแบ่งอะไรกันอย่างไรนะครับซึ่ง
อันนี้คณะกรรมการคัดเลือกเหลือสามตัว
เราก็ยังอยากตามหลังหนึ่งเก้าตลอด
นะครับรอลุ้นกัน
ครับก็เหมือนเหมือนกับบ้านเราสมัยก่อนก็ประกวดรวม
ว่าฟาร์มไหนจะเป็นอันดับหนึ่งของ ของรุ่นนะครับ
ครับ ได้เพียงสองใบ
อันดับหนึ่งมาแล้วครับ
นะครับ
ของมาจากค่ายเจ
ท่านประธาน
เอส เก้า เก้าห้าอ่า
Just a really, really complete
สองห้าหกหรือเปล่านะครับต้องดู
ideal in her frame. To the top is
ตัวนี้นะครับก็คือ
she's the more complete structured female of the two.
เจ เอส อ่า สองห้าหกหรือเปล่านะครับ
ที่เทียบกันที่หนึ่งที่สองวันนี้นะครับตัวนี้นะครับจะได้เปรียบในแง่ของนะลักษณะความถูกต้องนะครับความแข็งแรงของโครงสร้างนะครับของขาที่ทำได้ดีกว่าครับ
หมายเลขยี่สิบเก้านะครับผู้จูงนะครับได้อันดับหนึ่ง นะครับ ตอนนี้ตัวที่สองนะครับ
And that's what separates the female into second.
ได้อันดับสองของรุ่นนะครับ
I'd like to see her a bit stronger on her back pasterns and put her front feet.
แปดตองเอฟาร์มจังหวัดชัยภูมิฝึกและส่งประกวดโดย
ตอนนี้น้องทีน้อยไปแล้วครับ มาด้วยเบอร์สามสิบสามนะครับเฮียแม็กครับเฮียแม็กปากน้ำโพ
ตังเอสโอแคทเทิล นม นัว วัวฟาร์มแม่ต้องเน้นกันหน่อย
นะครับเฮียแม็กปากน้ำโพนะครับตอนนี้ ก็นำวัวจูงวัวเข้าสนามเอง
นมนัววัวฟาร์มกลุ่มโฮมฮักบามัน
อ๋อสนุกเลยครับรุ่นนี้ <laughs> อ่าอยากให้ทุกท่านได้ติดตาม
ที่มาที่ไปของชื่อฟาร์ม
สำหรับน้องทีนะครับผู้จูงเบอร์
นมนัววัวฟาร์มเนี่ยวัวนมนี่มัน
สามสิบสามนะครับ
มายังไง
โชว์แมนชิพรุ่นจิ๋วนะครับ
ประชุมกันหลายคนไหมครับ กว่าจะตั้งชื่อนี้ได้
ก็เก่งมากครับสำหรับน้องที จากไอ
รู้สึกว่าผมจะได้อ่านชื่อนี้เป็นครั้งที่
ดี ไนน์แลนด์นะครับ นี้ก็ได้ที่หนึ่งที่สองของรุ่นนี้นะครับ
Least amount of, of flaws.
ครับสองนะครับถือว่าเป็นคนที่มีนะครับช่วงลำตัวที่ค่อนข้างใหญ่นะวันนี้นะครับท่านบอกว่าอาจจะสมบูรณ์ไปนิดนึงนะครับสำหรับความสมบูรณ์ในการลงสนามในวันนี้นะครับ
อันนี้อันดับที่สองนะครับ ผู้จูงหมายเลขสามสิบห้านะครับ
She opens up quite a bit in her shoulder.
ครับ ลักษณะของไหล่อาจจะเปิดออกไปนิดนึงนะครับ
อันนี้น้องบอลนะครับเอ็นเจ็ดนะครับผู้จูงนะครับจากบาร์มันเมืองย่านะครับ
ลุงชาวฟาร์มจังหวัดสุพรรณบุรีกลุ่มเฮลบีเดอร์ ผู้จูงหมายเลขสี่สิบครับโคชื่อมิสเจ
ตอนนี้ก็ นำวัว
เจเลน
เข้าประกวดนะครับ
หกหกห้าน็อตฟาร์ม
ของน็อตฟาร์ม
จังหวัดนครราชสีมากลุ่มบามันเมืองย่า
นะครับ โคราชที่อำเภอบัวใหญ่นะครับ ตอนนี้ก็นำ
ผู้จูงหมายเลขสี่สิบหกครับโคชื่อมิสโนไวท์สองแปดดี
วัวบาร์มันเทานะครับเข้ามาเดิน
เอ็นเอ
ประกวดเข้าสนามนะครับ ผู้จูงก็คือน้องบอล
เอสซีซี หนองสลายฟาร์มจังหวัดสุพรรณบุรีกลุ่มลิเวอร์แควร์บีเดอร์
นะครับ น้องบอล น้องบอลเอ็นเจ็ดนะครับ วันนี้ก็
ฝึกและส่งประกวดโดยโชคเป่าเลี้ยง
นำวัวเข้าสนาม
ผู้จูงหมายเลข
มาแล้วครับน้องบอล
ต้องขอบคุณครับ
รูปหล่อของเมืองย่าเรานะครับ
สำหรับบางตัวนะครับที่ อาจจะ
อันนี้ กำลังจูงวัวเข้าสนาม
มองว่า
ตอนนี้ก็คณะกรรมการก็ได้คัดเลือกกัน ตอนนี้เหลือไว้สองตัวนะครับ มาลุ้นกันว่า ฟาร์มไหนนะครับ ที่จะ ได้อันดับหนึ่งและอันดับสองของรุ่นนะครับ อ่าได้แล้ว นะครับ
Really big, stout, powerful individual that wins this class.
อ่าอันดับหนึ่งคือ
I'll be perfectly honest with you, though, she's a bit too big for what I'm
เจ แอลสอง นะ ครับ เบอ ร์ผู้จูงหมายเลข
really looking for today.
สี่สิบสี่ นะ ครับ
But I think there's just so much good in a female like this.
เจ แอล สอง ห้าหนึ่ง หรือเปล่าแล้วเรียก
You gotta start with her.
โลโก้ถูกหรือเปล่า นะครับ
ครับสำหรับ
ตอนนี้คือได้อันดับหนึ่งของรุ่น
ที่หนึ่งในรุ่นนี้นะท่านบอกว่านะก็ถือว่าเป็นโคตัวที่ใหญ่นะครับแต่ลักษณะองค์ประกอบโดยรวมนะความพร้อมนะครับเขาวันนี้นะครับทำออกมาได้ดีที่สุดนะ
นี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ เอสทีซี สองแปดนะครับได้อันดับ
แม้ว่านะครับวันนี้นะครับท่านบอกว่าอาจจะมีโครงสร้างนะมีตัวที่
ที่สองของรุ่นนะครับ อ่าแล้วตอนนี้เป็น
ใหญ่นะครับไปกว่าตามที่สไตล์ที่ท่านชอบนะครับ
เบอร์ผู้จูงสามเก้านะครับได้อันดับสามของรุ่นนะครับ
Love this.
สองนะครับท่านก็อยากจะให้นะครับเปิดความหนาความกว้างนะครับบริเวณแนวหลังด้านหลังตะโหนกนะแล้วขยับตะโหนกไปข้างหลังอีกนิดหนึ่งนะครับ
อันนี้ได้อันดับสองนะครับ ให้ปรับ เรื่องของตะโหนกนะครับ
Very, very complete individual.
ตอน นี้
I'd also like to see her just have more pigmentation about her nose.
ครับโดยรวมถือว่าดีมากๆนะครับถ้าปรับได้อีกจุดนึงคืออยากจะให้นะครับเม็ดสีตรงบริเวณจมูกเข้มกว่านี้นิดหนึ่งนะครับ
ครับมาดูตัวที่สามครับ
ครับแต่ถ้าปรับได้นะครับในส่วนหน้านะครับอยากจะให้นะครับแนวลำคอนะครับมีความยืดลำคอออกมาอีกนิดนึงนะครับจะทำให้คนตัวนี้ดึงดูดสายตามากยิ่งขึ้นนะครับถ้าเทียบกับตัวอื่นข้างหน้านะครับ
ของรุ่นนี้ อันนี้ให้ปรับเรื่องของแนวลำคอให้ยืดลำคอเพิ่ม นะครับคอสั้นนิดนึง
Real big top, big hip female comes in next.
นะครับ
หนึ่งทับห้าดีจีแลนด์จังหวัดกำแพงเพชร ผู้จูหมายเลขสิบหก
ครับตอนนี้
โคชื่อมีสมาคา
อันดับหนึ่งแต่ละช่วงอายุนะครับ
สามศูนย์เอส ที ซีหนองสลายฟาร์ม
แต่ละรุ่นของวัวเดินเข้ามา
จังหวัดสุพรรณบุรีกลุ่มริเวอร์แควร์บีเดอร์ฝึกและส่งประกวดโดยโชคเป่าเหลียง
ในสนามแล้วนะครับตอนนี้ก็จะหาแชมเปี้ยนนะครับก็คือที่สุดของที่สุดของบราห์มัน ยังไม่ถึง
ผู้จูหมายเลข ยี่สิบครับโคชื่อ
ทุกรุ่นนะครับ ก็จะในรุ่นนี้นะครับต้องหาแชมเปี้ยน
มิสไอดีนายศูนย์สามศูนย์
ในรุ่นนี้นะครับ
พินเซสลีโอนอร์ ไอ ดี ไน ไอ ดี ไนแลนด์จังหวัดนครราชสีมาผู้จูหมายเลขยี่สิบเก้าครับ
อันนี้พีเอฟนะครับพี่ปิยพงศ์ เป็นผู้จูงนะครับเข้ามาของกลุ่มปากน้ำโพนะครับ
มิส เจเอสจริงใจ เก้าห้าหก เจ เอส จันสุวรรณฟาร์ม
จะเห็นว่านะครับมีลักษณะของความถูกต้องนะครับของโครงสร้างนะครับมองได้ตั้งแต่นะครับตั้งแต่พื้นฝีเท้าขึ้นมาเลยนะครับตลอดช่วงลำตัวนะครับ
อันนี้ ที่หนึ่งแต่ละคลาสนะครับที่เข้ามานะครับ ตอนนี้ก็จะมาหา
You know, for me, I'm really focused on females at this age.
อันดับหนึ่งของรุ่น นี้นะ ครับ ก็มาหาครับแชมเปี้ยนนะครับในรุ่นนี้นะครับ
ซึ่งในส่วนตัวของท่านนะท่านบอกว่านะครับท่านค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญในการที่จะพิจารณาคัดเลือกนะครับโคในช่วงอายุนี้มากๆนะครับทั้งในแง่ของลักษณะ
รุ่นคาร์ฟเหมือนกันนะฮะแต่เป็นสีแดงนะครับเป็นสีแดงแล้วนะฮะ
ครับ Reserve ครับแชมเปี้ยนครับ จากค่าย เจ เอสนะครับตอนนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ได้เห็นว่า ความนิยมชมชอบของบีความยินดีกับ
นี้ดีจี หนึ่งศูนย์หนึ่ง
ดีจีแลนด์ด้วยนะครับ
ทับห้านะครับ พ่อเขาคือ วี แปด เจ็ด สาม สี่ทับหกนะครับตอนนี้ก็ได้ครับแชมเปี้ยนนะครับ จากค่าย ดี จี นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับ เจ้าของวัวนะครับ ด้วยนะครับ
นี่ยังโอเคครับยังยังอยู่ในหน้าที่ ผู้จูหมายเลข
อันนี้ก็มาด
สี่สิบูแปดครับโคชื่อ
โคลบามันแดงนะครับสำหรับรุ่นแรก
เอสเคพี สามสาม Lady เอส เค พี ฟาร์มกลุ่มบามันสกลนครจังหวัดสกลนคร
ตอนนี้ก็นำ
ฝึกและส่งประกวดโดยคาวบอยทิศ
โคเข้ามาประกวดในรุ่นนี้เยอะพอสมควรนะครับ
ผู้จูหมายเลข สี่สิบเก้า ครับโคชื่อ เค อาร์ สี่ห้า โคชื่อมิส
อันนี้
เอลิเซียศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง
บรามันแดงนะครับ เยอะมากนะครับ
เอ็ม วาย ฟาร์มจังหวัดนครราชสีมา
She's so feminine. She's extremely correct over her top line, very square.
ลักษณะของความเป็นโคเพศเมียนะครับรวมถึงนะครับลักษณะแนวหลังนะครับโครงสร้างนะครับของกล่องสะโพกดีมากนะครับ
Just a really correct made, complete individual.
ครับถือว่านะครับเป็นโคที่นะครับมีลักษณะองค์ประกอบโดยรวมนี้นะครับประกอบกันได้อย่างดีมากๆนะครับ
And that's one of the things that I like about the female in second two. Both of these females are so youthful,
อัน นี้ที่หนึ่งในคลาสก็คือ
very age appropriate. They look like they should be this age.
หมายเลข เก้าศูนย์นะครับ ผู้จูงนะครับ
ครับซึ่งนะครับ ทั้งที่หนึ่งที่สองนะท่านก็บอกว่านะครับโคทั้งสองตัวนี้นะครับมีลักษณะนะครับการมองโดยรวมเนี่ยนะครับที่มีความเหมาะ
อันนี้ตัวแรกนะครับก็คือตัว ที่หนึ่งก็คือ ที แปด ลูกเทนฟาร์มนะครับ ที แปด ห้าห้า นะครับ บามันเมืองย่านะครับ อ่าตอนนี้เหลือสามตัวนะครับตอนนี้คือสามตัวในคัสนะครับ คณะกรรมการคัดเลือกไว้แล้วนะครับมาลุ้นกัน อ่ะตอนนี้เหลือสองตัว ตอนนี้เหลือสองตัวแล้วนะครับ อ้าว ทีแปดห้าห้านะครับไปที่หนึ่งในคลาสนะครับ อ่าตอนนี้ก็ยินดีกับพี่ต้อม
A really complete individual.
ทีแปดลูกเทียนฟาร์มเลยนะครับ อ่าที่หนึ่งในคลาสนะครับสำหรับทีแปด ห้าห้านะครับตอนนี้ เป็นผลงานของพ่อไหนที่เดียวทราบไหมครับ ตอนนี้ ตอนนี้ลูกสองทับเจ็ดเนาะน่าจะลูกสองทับเจ็ดนะครับตอนนี้ อ่าเป็นที่หนึ่งในคลาสนะครับ
นอกจากการเตรียมความพร้อมของความสมบูรณ์ของร่างกายลงมาในสนามได้ดีแล้วนะครับยังเป็นโค้ชครับที่มีแนวหลังนะครับที่ที่
ก็ยินดีกับ ทีแปดลูกเซียนฟาร์มด้วยครับ
Muscling and true muscling and thickness.
ครับ นอกจากแนวหลังนะครับที่มีความตรงแข็งแรงนะครับถ้ามองจากด้านหลังนะครับมองจากด้านบั้นท้ายนะครับเป็นโค้ชที่มีพลังของมัดกล้ามเนื้อที่แสดงออกมานะครับความหนานะครับการเป็นธรรมชาติของมัดกล้ามเนื้อออกมาได้ดีมากนะครับ
A really age-appropriate, just ideal female.
ครับถือว่าเป็นโคเพศเมียนะครับที่นะครับมีการพัฒนามีพัฒนาการนะครับ นะครับออกมาได้อย่างสมวัยนะครับที่ดีมากๆครับ
Really love the breed character and style and the female that comes in second.
ครับสำหรับที่สองนะครับหมายเลขหนึ่งศูนย์ห้านะครับท่านก็ประทับใจลักษณะนะของ
อ่า
ลักษณะประจำพันธุ์ของโคบรามันแดงทำออกมาได้ดี
smooth มากครับ ตอนนี้ที่หนึ่งแต่ละคลาสก็เข้ามาหาครับแชมเปี้ยน ในรุ่นของบรามันแดงนะครับ มาลุ้นกันต่อไปครับ Reserve Calf Champion นะครับบรามันแดงนะครับ ก็เป็นของไวแซดนะครับ อันนี้ก็ได้อันดับสองนะครับ นี่ก็ได้ Reserve เนาะ ยินดีกับ พีด้วยนะครับ อ่าอันนี้ Calf Champion นะครับมาจาก เอส เอส นะครับ นี่ก็ยินดีกับ เอส เอส ด้วยนะครับ Calf Champion นะครับ smooth ครับความ smooth ตัวอาจจะไม่โตเท่ารุ่นตัวอื่นนะครับแต่ว่าความ สมส่วนความ smooth ของตัวเขานะครับจะเด่นกว่าทุกตัวนะครับ สวยครับสวยสวยมากครับ อันนี้ Calf Champion นะครับมาจาก เอส เอส นะครับ นี่ก็ยินดีกับ เอส เอส ด้วยนะครับ ครับแชมเปี้ยนนะครับ smooth ครับความ smooth ตัวอาจจะไม่โตเท่ารุ่นตัวอื่นนะครับ แต่ว่าความ สมส่วนความ smooth ของตัวเขานะครับจะเด่นกว่าทุกตัวนะครับ สวยครับสวยสวยมากครับ
ในอนาคตนะครับ
There's two for me that really combine the most desirable traits.
กลับมาดู
I'll go select those females.
การคัดเลือกหาอันดับหนึ่งกันนะครับ
สองตัวนะครับว่าในองค์ประกอบเนี่ยจะไม่เลือกเป็นตัวไหนขอบคุณครับ
ในแต่ละคลาสนะครับ ตอนนี้คณะกรรมการกำลังพิจารณานะครับ ยู เอ็น ครับ ยู เอ็น แปดหนึ่ง แปดทับสองนะครับ ตอนนี้ อ่า ลุ้นกันอันดับสองอยู่ตรงนู้นนะครับ อ่า
ผลการตัดสินและตัดสินแล้วนะว่า
ต้องดูว่าของค่ายไหนนะของ ดี จี หรือ เปล่านะครับ
Intermediate Champion คือหมายผู้จูงหมายเลขหนึ่งสองหก แล้วก็ Reserve Intermediate Champion นะครับผู้จูงหมายเลขหนึ่งสองศูนย์ครับ
อันนี้คือ
ต่อไปก็จะเป็นพิธีมอบรางวัลครับ
ตอน ดี จี ได้ Reserve Intermediate นะครับ
รางวัล Reserve Intermediate
อันนี้นะครับ
Champion โคบราห์มันพันธุ์แท้เพศเมียสีเทา
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ได้แก่
Reserve Intermediate ก็คือ
ผู้จูงหมายเลขหนึ่งสองศูนย์
ดีจีเจ็ด
โคชื่อ
เก้าสี่นะเจ็ดเก้าทับสี่นะครับ
ดี จีมิสเลดี้คูลินัน เจ็ดเก้าทับสี่ ดี จีแลนด์จังหวัดกำแพงเพชร
อ่า ดี จี แลนด์กำดับจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ได้ Reserve Intermediate นะครับ อ่าอันนี้ขอแสดงความยินดีกับ ดี จี ด้วยนะครับ Reserve Intermediate นะครับ
โคชื่อมิส ยู เอ็น Lady Smile แปดหนึ่งแปดทับสอง
Intermediate Champion นะครับ ก็คือยูเอ็นแปดหนึ่งแปดทับสองนะครับ
ยู เอ็นสนั่นฟาร์มจังหวัดอุทัยธานีกลุ่มบรามันบ้านไร่
ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ Intermediate Champion นะครับ สวยมากครับ ตอนนี้
Winner นะครับหนึ่งห้า
เข้าสู่สนามนะครับ
เข้าสู่สนามมาแล้วตอนนี้กำลังจะหา
ได้แก่ผู้จูงหมายเลขหนึ่งห้าสี่โคชื่อ วาย แซดมิสนาตาลีหนึ่งทับหนึ่งหนึ่งศูนย์
แชมเปี้ยนนะครับ ในรุ่นนี้นะครับ
วาย แซด สันติฟาร์มจังหวัดนครราชสีมา ตัวที่ สองครับผู้จูงหมายเลขหนึ่งหกหก
Intermediate Champion นะครับจะต้องหา
โคชื่อ มิสเฮดพัทเลมอนหนึ่งศูนย์
Intermediate Champion นะครับรอลุ้นกัน นะครับว่าจะเป็น
เข็มเพชรฟาร์มจังหวัดสุพรรณบุรีฝึกและส่งประกวดโดยโชคเป่าเลี้ยงโชว์
โคตัวไหน นะครับ ที่จะมี
ผู้จูงหมายเลขหนึ่งเจ็ดสามครับโคชื่อมิส
ความสวยงามมากที่สุดนะครับ
เอ ซี หนึ่งเก้า เอ ซี ฟาร์มจังหวัดนครสวรรค์กลุ่มสมิธแคทเทิล ผู้จูงหมายเลขหนึ่งแปดห้าครับโคชื่อ ดีมิสเลส เอลโมสโมกินหนึ่งสี่ทับสองดูนอดาฟาร์มจังหวัดฉะเชิงเทราฝึกและส่งประกวดโดยบอยบามัน
ตอนนี้คณะกรรมการกำลังพิจารณานะครับ หาแชมเปี้ยน ในรุ่นนี้นะครับ
Just a really, really impressive group of females out here in front of us. I have to say, as a Red Brahman breeder, um, I get so excited because I'm so passionate about quality Red Brahman cattle. This group is just so, so much quality in this group.
มาลุ้นกันครับ
ครับสำหรับในรุ่นนี้ท่านบอกว่านะครับท่านค่อนข้างที่จะนะครับประทับใจมากๆนะครับในฐานะที่ท่านเป็นนักปรับปรุงพันธุ์โคบรามันสีแดงนะครับท่านบอกว่านะครับโคเหล่านี้ถือว่าเป็นโคที่มีคุณภาพที่ยอดเยี่ยมมากๆครับ
There's so many different ways in which you could breed each of these females and be extremely successful because they represent so much good in Brahman cattle.
ตอนนี้ทั้งหมดแปดแปดตัวนะครับ
ซึ่งโคเหล่านี้นะท่านบอกว่านะครับท่านสามารถนะท่านเจ้าของนะครับท่าน breeder สามารถที่จะนำไปใช้นะครับในการ breed นะครับโคได้หลายแนวทางมากๆนะเพราะว่า
อันดับหนึ่งกับอันดับสองแต่ละรุ่นนะครับ ตอนนี้
นะโคแต่ละตัวนั้นนะครับเป็นโคที่มีคุณภาพที่ดีมากๆนะครับ
เข้ามา หาแชมเปี้ยนนะครับ
For me, there's two females out here today that just really um, have so much integrity in terms of breed character and true power and performance.
แต่วันนี้ก็มีอยู่สองตัวนะครับที่ท่านก็บอกว่านะครับมีองค์รวมในเรื่องของลักษณะของความเป็นโคบรามันแดงนะครับรวมถึงพลังของความเป็นโคพันธุ์บรามันนะครับในการเป็นโคพันธุ์บรามันเพศเมียนะครับที่นะครับดีที่สุดนะครับ
This is the reason I come to Thailand. I come to Thailand to see this type of quality.
นี่ท่านบอกว่าอาจจะเป็นอีกอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่ท่านตัดสินใจมาตัดสินในประเทศไทยนะครับในแง่ของนะครับคุณภาพของวัวที่ดีมากๆครับขอบคุณมากครับ
อันนี้คือบรามันแดงนะครับ คอยมาลุ้นกันนะครับ อ่ายินดีด้วยนะครับ
หนึ่งเจ็ดสามนะครับ
อันนี้คือแชมเปี้ยนนะครับ
สาม
อ่า Reserve Champion นะครับ อีกหนึ่งนี่ Reserve นะครับ
สี่
อันนี้ได้แชมเปี้ยนนะครับ อ่ายินดีกับทั้งสองฟาร์มเลยครับ
หนึ่งนาฬิกานะครับ
ครับ Reserve Intermediate นะครับ อันนี้ก็สวยมากครับ เป็นวัวเพศเมียสีแดงที่มีความสวยงามมากความ smooth นะครับ อันนี้นะครับ ยอดเยี่ยมมากครับ ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ วันนี้ผมก็จะเก็บบรรยากาศมาฝากพี่น้องเกษตรกรได้ชมนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ กับบรรยากาศงานประกวดโคบรามันพันธุ์แท้นะครับ งานมทสนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง U สิบ Farm อเมริกันบราห์มันด้วยนะครับ สวัสดีครับ